ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ
ก็จะตัดกับสีดำนะคะ
แบบนี้นะสองง่ามแบบนี้แล้วก็ไฟ daylight
เขาจะเป็นตัว G เนาะแต่ณตอนนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AION Bangkok Gangster Channel นะคะ วันนี้อยู่กับตาวที่ปรึกษาการขาย วันนี้ตาวจะพามาดูกับตัวนี้ Aion V นะคะ หกศูนย์สอง Luxury ราคาไม่เกิน หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เดี๋ยววันนี้เราพามาดูภายนอกกันนะคะ ว่ามีออปชันมีลูกเล่น มีหน้าตากันยังไงบ้างสำหรับตัว หกศูนย์สอง Luxury ของ Aion V นั่นเองไปเดี๋ยวไปดูกันเลย Aion V หกศูนย์สอง Luxury นะคะ ราคาไม่เกิน หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ตัว Aion V ตัวนี้เขามีหน้าตาเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากนะคะ มีความเหลี่ยม แต่ก็ไม่ได้เหลี่ยมซะเกินไป แต่ก็มีความสวยในตัวของเขาเองนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราพามาดูทีละอย่างเลย ไฟหน้าของเราเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ ปุ๊บ ไฟเลี้ยวเขาเป็นสองแง่แบบนี้นะ สองง่ามแบบนี้ แล้วก็ไฟ daylight ก็เป็นอยู่ตรงนี้เนาะ
ส่วนไฟหน้าของเราเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ มี High Beam มาให้
เปิดปิดไฟสูงให้อัตโนมัติเช่นเดียวกันสำหรับตัว Aion V นะคะ กระจังหน้าของเราตัวนี้เปลี่ยนจากโลโก้นะคะ จากที่ลูกค้าเคยเห็นตัว Aion Y
นะคะ เมื่อก่อนเขาจะเป็นตัว G เนาะ แต่ณตอนนี้เขาเปลี่ยนโลโก้แล้วเขียนว่า Aion แบบนี้เลย
กล้องด้านหน้ามีมาให้นะคะ ของเรามีกล้องทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศานะคะ มีด้านหน้าด้านหลังและด้านข้างทั้งสองฝั่งนะคะ จะมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ ตรงนี้
ก็มีระบบช่วยเหลือการขับขี่ มีเรดาร์ด้านหน้าให้นะคะ มีกล้อง เอ ดา เอส เป็นเลเวลสองแล้วสำหรับตัว Aion V นะคะ ตัวนี้เป็นช่องระบายความร้อนนะคะ
คิ้วล้อของเราก็เป็นคิ้วล้อมาจากโรงงานนะคะ เป็นสีดำแบบนี้
มีความสวยงามมากๆเลย ถ้าเกิดเป็นสีส้มแบบนี้นะคะ เขาก็จะตัดกับสีดำนะคะ
ล้อของเรามีขนาด สิบเก้า นิ้วนะคะ เป็น Y แบบนี้นะคะ สี two-tone มีความสวยงามโดดเด่นตัดกับสีมากๆเลยนะคะ ซีรีส์ยางที่ สองสองห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบเก้า นะคะ ตัวนี้เป็นยางของ Maxxis นะคะ มากับตัวรถให้สเปคยาง Maxxis กันมาเลยนะคะ ส่วนที่ชาร์จแบตของเราอยู่ตรงนี้นะคะ เปิดปิดได้นะคะ ก็จิ้มปิดเปิดปิดเอานะคะ หัวชาร์จของเราเป็น เอ ซี นะคะ หัวชาร์จ ซี ซี เอส ทู หัว Combo Type ทู นั่นเอง ตัว เอ ซี ของเรานะคะ เจ็ด กิโลวัตต์อาวนะคะ ตัว ดี ซี ของเราอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์อาวก็คือให้ความเร็วในการชาร์จนะคะ ถึงแม้จะเป็น สี่ร้อย โวลต์ กระจกมองข้างของเราก็มีความโดดเด่น ไฟเลี้ยวเขาอยู่ตรงนี้นะ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ สองซี่เล็กๆนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับ blind spot หรือตัวเตือนนะคะ ก่อนเปลี่ยนเลนให้เรียบร้อยแล้ว กระจกมองข้างเปิดปิดให้อัตโนมัตินะคะสำหรับตัว Aion V เรียกว่า rack หลังคาเนื้อมากับตัวรถเลย รองรับน้ำหนักได้ถึง เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมนะคะ ตัว rack หลังคาที่มากับตัวรถนะคะ ไปแคมปิ้งสบายใช้งานง่ายมากๆนะคะ ส่วนมาดูด้านหลังว่าด้านหลังมีดีไซน์เอกลักษณ์หน้าตาเป็นยังไงกันบ้าง ตัวนี้มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนด้านหลังเรียบร้อย มีที่ปัดน้ำฝนมาให้นะคะ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นสี่เส้นนะคะ ต่อข้างหนึ่งมีสี่เส้น ตัวไฟท้ายของเรา ส่วนส่วนตัวไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้เนาะ
มีกล้อง
มองหลังให้ด้วยนะคะ อย่างที่บอกตัวกล้องของเราเป็นระดับ Full เอช ดี มีความคมชัดมากๆ เห็นรอบคันไปเลยนะคะ ก็ภายนอกของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เป็นสีขายของตัว Aion V นะ สีส้มนะคะ หรือ Volcano Orange นั่นเองนะคะ ท่านใดนะคะ สนใจอยากทดลองขับก็โทรมาหาตาวได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สาม เก้า หก สอง หก ตาวที่ปรึกษาการขายสาขาซีคอนสแควร์นะคะ ยินดีให้บริการยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตาวและทีมงานของ AION BANGKOK Gangster กันด้วยนะคะ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไปก่อน บ๊ายบาย